เปิด list เหล่าแข้งบาร์ซ่ากับผลกระทบที่ต้องเจอในยุคของชาบี เอร์นานเดซจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามกันในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สุดท้ายมันก็เป็นไปตามคาดนะครับเมื่อชาบี เอร์นานเดซเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตในรั้วคัมป์นูอีกครั้งครับในฐานะกุนซือใหญ่ของบาร์เซโลนาพร้อมกับความคาดหวังในการพาทีมกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามนะครับในการแต่งตั้งชาบี เอร์นานเดซเนี่ยมันก็มีหลายๆฝ่ายที่รับผลกระทบแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และถ้าเกิดจะพูดถึงนักเตะในทีมชุดปัจจุบันวันนี้ครับเกมเองนะครับจะพาทุกท่านไปเจาะลึกดูกันว่าจะมีใครบ้างที่เป็นผู้ชนะและผู้แพ้จากการกลับมาของโคตรตำนานผู้นี้เรื่องนี้เขียนโดยคุณหมูขอบสนามนะครับเอาละครับไปฟากฝั่งของผู้แพ้กันบ้างฟิลิเป้คูตินโญ่ครับจริงอยู่นะครับที่ว่าพี่แกเนี่ยเป็นนักเตะมากพรสวรรค์มีวิสัยทัศน์ skill การจ่ายบอลและสร้างสรรค์เกมที่ยอดเยี่ยมแต่ว่านับตั้งแต่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวมหาศาลในระดับหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านยูโรเราก็ยังไม่ค่อยเห็นความประทับใจที่เขาสร้างกับแฟนบอลสักเท่าไหร่นักเลยนะครับด้วยเรื่องของผลงานแถมยังมีอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังให้เห็นอยู่บ่อยๆด้วยและอย่างที่ทราบกันนะครับว่าฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยเป็นผู้เล่นในตำแหน่ง playmaker คอยปั้นเกมให้กับเพื่อนๆแต่ส่วนใหญ่บทบาทที่บาร์ซ่าพี่แกมักถูกจับไปยืนเป็นริมเส้นซึ่งมันดูไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่นะครับเรามักจะเห็นเขาหลุดตำแหน่งหุบเข้าไปเล่นด้านในอยู่บ่อยๆดูแล้วจุดๆนี้น่าจะไม่ตรงใจกับแนวทางของชาบี เอร์นานเดสสักเท่าไหร่เพราะบทบาทตัวเคลื่อนเกมแดนกลางเนี่ยเหมือนเปรดี้จะเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งและในทางกลับกันนะครับตัวเลือกริมเส้นก็ดูเหมือนจะมี choice ที่ดีกว่าคูตี้ไม่ว่าจะเป็นอันซูฟาติเมฟิสเดปายหรือว่าอุสมานเดเบเล่ครับคนต่อมานะครับลุคเดยองครับการเสียอองตวนกริชมานคืนให้กับอาร์เดโกมาดริดแล้วก็ได้ตัวแทนมาเป็นลุคเดยองมันไม่ได้ช่วยให้แฟนบอลบาร์ซ่ารู้สึกว้าวเลยสักนิดเดียวนะครับอันดับแรกเลยครับคือสไตล์ที่ไม่เหมาะกับทีมจริงอยู่ครับที่โรนัลด์คูมันดึงเขาเข้ามาสร้างมิติใหม่ๆในการเก็บบอลกับการเล่นลูกกลางอากาศแต่ข้อเสียก็คือเขาขาดความคล่องแคล่วในการเล่นบอลด้วยเท้าซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากๆในการเชื่อมจังหวะกับเพื่อนร่วมทีมครับส่วนเหตุผลอีกข้อหนึ่งนี่คือสถิติการพังประตูที่ดูเฉยๆธรรมดาและดาดๆมากๆของลุคเดยองครับเดยองไม่ใช่ผู้เล่นที่สามารถตัดสินเกมได้และไม่ใช่ผู้เล่นที่มีสถิติการระเบิดสกอร์ที่ถล่มทลายอะไรแบบนั้นเมื่อเทียบกับกองหน้าหลายๆคนในวงการตอนนี้นะครับพูดกันตามตรงนะครับดูทรงแล้วเนี่ยพอหมดสัญญายืมตัวในปีนี้เนี่ยบาร์ซ่าคงปล่อยคืนให้กับเซบียาและไม่มีการเซ็นซื้อขาดแน่นอนแล้วครับอีกหนึ่งคนที่ดูแล้วอาจจะหมดอนาคตก็ได้ครับมาร์ตินเบรดเวดครับเบรดเวดคือหนึ่งในกองหน้าที่น่าจะเจอกับชะตากรรมเดียวกับลุคเดยองนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่นักเตะในแบบฉบับของบาร์เซโลนาอยู่แล้วถึงพี่แกจะได้ใจแฟนบอลบาร์ซ่าไปบ้างจากความเต็มที่เต็มร้อยเวลาอยู่ในสนามแต่ในแง่ของการผลิตสกอร์นะครับเราแทบหวังผลจากไอหมอนี่ไม่ได้เลยนะฮะเราก็เลยไม่ได้สัมผัสถึงความเป็นเพชฌฆาตเลยสักนิดกับตัวของเบรดเวดรวมถึงตอนที่เขาอยู่กับตูลูสมิดเดิลสโบหรือไม่ก็เลกาเนสในอดีตที่ผ่านมายิ่งตอนนี้ฮะพอมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งน่าจะทำให้สถานการณ์ของเบรดเวดเนี่ยเจอกับความยากลำบากมากขึ้นไปอีกในยุคของชาบี เอร์นานเดสมิหนำซ้ำนะฮะตอนนี้สื่อสเปนยังรายงานนะครับว่าชาบี้เนี่ยเริ่มวางแผนหาตัวเลือกใหม่ในการเสริมแกร่งแนวรุกช่วงตลาดปีใหม่นี้แล้วไม่รู้ว่าจะจริงแท้แค่ไหนนะครับแต่ว่านับเป็นสัญญาณที่กำลังบ่งบอกว่าเวลาของเบรดเวดในถิ่นคัมป์นู น่าจะน้อยลงไปทุกทีครับอีกหนึ่งคนที่อาจเป็นผู้แพ้ได้นะครับในเกมนี้นั่นคือเกลมองลองเล่ครับตอนย้ายจากเซบีย่ามาบาซ่าเนี่ยเรียกว่าลองเล่เนี่ยถือเป็นกองหลังที่ดูไว้ใจได้มากๆเลยนะครับแต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับพี่แกดูจะเป็นบ่อเกิดของปัญหาในแนวรับอยู่เหมือนกันนะเพราะมันมีอยู่หลายครั้งที่เจ้าตัวผิดพลาดจนถึงขั้นที่ทีมต้องเสียประตูและการกลับมาในปีนี้ของเอริกกาเซียรวมไปถึงโรนัลด์อาราโคนะครับที่มีบทบาทกับทีมมากขึ้นมันก็เลยทำให้เกลมองลองเล่เนี่ยต้องกลายเป็นส่วนเกินไปโดยปริยายครับยิ่งมาอยู่ในยุคของชาบีเอร์นานเดซแล้วเนี่ยยิ่งทำให้อนาคตของลองเล่เนี่ยดูมืดมนยิ่งกว่าเก่าครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยเป็นบุคลากรที่เติบโตมาจากแคมป์ลามาเซียซึ่งเขารู้ดีว่าผลผลิตที่เติบโตมาจากโรงเรียนแห่งนี้ต้องผ่านการฝึกปรือทักษะอะไรมาบ้างและถูกปลูกฝังทัศนคติแบบไหนดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่กิมาลองเล่จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเอริกกาเซียหรือโรนัลด์อาราโคทั้งเรื่องสไตล์และผลงานนะครับในส่วนของผู้ชนะล่ะครับผู้ชนะในเกมนี้หลังจากชาบี้เดินเข้ามาคุมทีมอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับเขาบอกกันว่าอุสมานเดเบเล่อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ชนะในเกมนี้ครับเรื่องของสัญญาของอุสมานเดเบเล่ถือเป็นเป้าหมายอันดับแรกๆของเราโดยในตำแหน่งของเขาอาจจะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกด้วยซ้ำถ้าไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเขามีฟอร์มการเล่นในระดับที่สูงมากๆมากพรสวรรค์และสามารถสร้างความแตกต่างให้กับบาร์ซ่าได้เพราะเขาเป็นผู้เล่นตัวท็อปๆคนหนึ่งของโลกถึงอุสมานเดเบเล่ถูกมองว่าเป็นแข้งกระดูกยงโดนเตะนิดหน่อยก็เจ็บพักยาวไปหลายเดือนใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโรงหมอมากกว่าในสนามฟุตบอลแต่ถึงกระนั้นนะครับในเรื่องศักยภาพฝีเท้าก็จัดว่าไม่เป็นสองรองใครและนี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของชาบีเอร์นานเดสที่พูดถึงอุสมานเดเบเล่มันเป็นเครื่องยืนยันและการันตีนะครับว่านักเตะคนนี้ยังอยู่ในแผนการทำทีมของเขาแน่ๆและถ้าหากหายเจ็บกลับมาเมื่อไหร่จะได้ลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวจริงแน่นอนนะครับอีกหนึ่งคนครับเซคิโออาเกโรกุลครับหลายคนทราบดีครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของเซคิโออาเกโรน่าเป็นห่วงเมื่อต้องเผชิญกับภาวะหัวใจเต้นผิดปกติและอาจลงสนามไม่ได้เป็นระยะเวลาราวๆเกือบสามเดือนด้วยกันเพราะว่านั่นไม่ใช่สัญญาณที่บ่งบอกนะครับว่าเขากำลังจะจบชีวิตที่บาร์เซโลนาและโบกมือลาเส้นทางอาชีพค้าแข้งออกไปถึงแม้ว่าจะอายุปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแล้วก็จริงนะครับแต่ด้วยความที่เป็นแข้งระดับ world class มีโปรไฟล์การระเบิดสกอร์ที่ถล่มทลายมันยังทำให้เซร์คิโออาเกโรยังดูมีอนาคตและอยู่ในแผนการทำทีมของชาบีเอร์นานเดสขอเพียงแค่พี่บ่าวกลับมามีสภาพร่างกายความฟิตที่สมบูรณ์มากขึ้นครับเขาว่ากันว่าชาบีเอร์นานเดสกำลังเดินเรื่องขอให้สโมสรยกเครื่องทีมแพทย์ใหม่หมดยกชุดเลยนะครับเพราะตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี้ยบาร์เซโลนามีสถิติผู้เล่นบาดเจ็บเยอะจนผิดสังเกตนับตั้งแต่ได้แยกทางกับริการ์ด ปรูน่าที่อยู่กับทีมมานาน ยี่สิบห้า ปีครับก่อนที่โจเซฟมาเรียบาโตเมลจะได้แต่งตั้งให้รามอนกานันมาสานต่อในบทบาทหัวหน้าทีมแพทย์ซึ่งชาบีมองว่าทีมแพทย์ชุดนี้มือไม่ถึงครับและนี่คือหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ทำให้บาร์เซโลนาต้องวนเวียนอยู่กับการบาดเจ็บของนักเตะและอยู่ในยุคที่ตกต่ำอีกหนึ่งผู้ชนะครับคราวนี้ไม่มาเป็นคนครับแต่อาจจะมาเป็นแก๊งครับนี่คือแก๊งผลผลิตจากลามาเซียครับที่อาจได้ผลประโยชน์จากการมาของชาบีเอร์นานเดสครับแน่นอนว่าการกลับมาบาร์เซโลนาครั้งนี้ของชาบีเอร์นานเดสนะครับเขาหมายมั่นปั้นมือว่าต้องพาทีมรักกลับไปยุครุ่งเรืองให้ได้อีกครั้งนะครับและในส่วนของการใช้เงินเพื่อเสริมทัพเนี่ยมันก็สำคัญแหละแต่เรื่องการให้โอกาสเด็กจากอะคาเดมี่ได้ขึ้นมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้มีบทบาทกับทีมชุดใหญ่ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญที่อยู่ในโปรเจกต์ของชาบีเอร์นานเดสเช่นกันนะครับเพราะเขาเองเนี่ยก็เติบโตมาจากแคมป์ลามาเซียจนกลายเป็นหนึ่งในตำนานของวงการลูกหนังดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็หมายความว่าเอริกกาเซียโรนัลด์อาราโคริกกี้ปุชออสการ์มิเกนซารวมไปถึงนิโก้กอนซาเลสจะไม่ถูกลดบทบาทไปจากเดิมณตอนนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนจะได้มากได้น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาสแค่นั้นเองแหละครับนี่คือทั้งหมดนะฮะในเรื่องของ list เหล่าแข้งบาซ่าที่จะได้รับผลกระทบที่ต้องเจอในยุคของชาบี้เอร์นันเดสซึ่งผมย้ำอีกทีเขียนโดยคุณหมูขอบสนามขอบคุณคุณหมูด้วยนะครับผมก็มาถ่ายทอดให้ทุกคนฟังชื่นชอบหรือไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาคิดว่าคนไหนจะเป็นหนึ่งใน list ที่ถูกผลักดัน และคนไหนจะเป็นหนึ่งใน list ที่ถูกขายออกไปลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับนี่คือเกมเองละเลงข่าวครับเจอกันทุกอาทิตย์ที่ขอบสนามถ้าวันไหนงานเยอะก็จะมาหนึ่งครั้งงานน้อยสองครั้งกดกระดิ่งไว้ติดตามแล้วกันนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยด้วยการกดกระดิ่งกดไลค์คลิปนี้เยอะๆรวมถึงคอมเมนต์เยอะๆอยากอ่านมากๆเจอกันใหม่กับเกมเองละเลงข่าวใน week หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ